สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนักลงทุนทองคำและก็สมาชิกชาว GoldAround ทุกท่านครับเรามาพบกันวันนี้ สาม มกราคมนะครับเป็นวันแรกของปีที่ตลาดทองคำได้เปิดการซื้อขายขึ้นนะครับแม้ว่าในช่วงเช้าก็ราคายังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับจะเป็นการ sideway up ก็ต้องมาดูกันว่าในช่วงบ่ายๆเย็นๆจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นก็ต้องขออวยพรปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนในปีนี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยที่ยังคงร่วมสนับสนุนการทำงานของ GoldAround นะครับไม่ว่าจะเป็น วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัท ออสซิริส จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงจำกัดนะครับก่อนที่เราจะมาดูทิศทางของปีนี้เราไปดูภาพรวมของปีที่ผ่านมากันก่อนนะครับราคา gold spot เองก็ ปิดลดลบลดลงไปแค่ห้าดอลลาร์นะครับ แต่ราคาเนี่ยเหวี่ยงแรงถึง สามร้อยห้าสิบดอลลาร์เลยทีเดียวโดยราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ระดับ สองพันเจ็ดสิบ นะครับเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมก็ยังไม่ทำลายสถิตินะครับแต่แล้วก็ทำจุดต่ำสุดที่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับโดยราคาได้ร่วงลงต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงสิ้นเดือน ตุลาคมนะครับรวมๆเจ็ดเดือนเลยลดลงไปประมาณสักสามร้อยดอลลาร์นะครับ แต่ว่าในช่วงสองเดือนหลังพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็ดีดกลับมาแรงนะครับประมาณ รวมๆสองร้อยดอลลาร์ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจนะครับมีอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวของ เอส พี ดี อาร์ นะครับปีที่ผ่านมาเองยอดการซื้อขายก็ ยังคงติดลบเป็นปีที่สองต่อเนื่องนะครับแต่ว่าติดลบน้อยลงโดยปีที่แล้วติดลบไปประมาณสัก ห้าสิบแปดตันจากปีก่อนหน้านู้นนะครับติดลบอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตันเลยทีเดียวหากเราจะลงไปดู ในรายละเอียด ปลีกย่อยของแต่ละเดือนนะครับ ในปีที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของ เอส พี ดี อาร์ ก็จะล้อกับ gold spot นะครับโดยมีการติดลบเจ็ดเดือนติดต่อกันร่วมสองร้อยตันนะครับแต่ก็มาฟื้นตัวในช่วงเดือนสุดท้าย ก็คือเดือนธันวาคมนะครับแม้ว่าจะปิดบวกแค่เก้าตันเศษๆแต่ก็เห็นถึงแนวโน้มที่ดีเลยนะครับมาดูภาพรวมของราคาทองคำไทยกันบ้างแม้ว่า gold spot จะลดลงไปห้าดอลลาร์แต่ว่าทองคำไทยดีดแรงเลยนะครับ กำไรบาทถึงบาทละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยนะครับโดยทองคำเปิดตลาดปีที่แล้วนะครับที่ระดับ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ปิดตลาดที่ สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับโดยราคาทองคำไทยได้ทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับตลอดกาลใหม่ก็คือที่ ระดับ สามหมื่นสองพัน บาทเมื่อวันที่เก้ามีนาคมนะครับก็ต้องมาดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้างเพราะปีที่แล้วทองคำไทยนี่เองได้รับแรงหนุนจากเรื่องของการอ่อนค่าของเงินบาทค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเรามาดูประเด็นสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับราคาทองคำในปีที่ผ่านมาผมก็มองไว้ ประมาณสามเรื่องหลักๆนะครับก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แม้ว่าภาพรวมเองจะดีขึ้นมามากแล้วนะครับแต่ประเด็นนี้เองก็ยังถูกจับตาอย่างใกล้ชิดว่ามันจะมีการกลายพันธุ์หรือมันจะมียังมีร่องรอยความเสียหายจากไอตัวของโควิดอยู่มากน้อยเพียงใดแล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือทุกคนยังจับตาการเคลื่อนไหวของทางฝั่งจีน เพราะว่ารัฐบาลจีนเองยังดำเนินมาตรการเรื่องของซีโร่โควิดอยู่ทำให้ หลายๆภาคส่วนในทั้งเรื่องของการผลิตเรื่องการท่องเที่ยวก็ยังคงหยุดชะงักนะครับแต่ว่า เมื่อช่วงปลายปีเองก็ได้มีการประกาศแล้วว่าในวันที่แปดมกราคมนี้ก็ จะเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบก็ต้อง มารอดูว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดเกิดขึ้นมาบ้าง ผลดีมีแน่ผลเสียมีหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญเพราะว่ามันได้ทำให้เกิดเป็นต้นตอของ ปัญหาเศรษฐกิจเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของราคาน้ำมันที่พุ่งสูงทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงเรื่องของการขาดแคลนสินค้าที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นต้นทุน ในเรื่องของวัตถุดิบการผลิตก็เลยทำให้ห่วงโซ่การผลิตเนี่ยจุดชะงักเลยแต่ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นจากราคาพลังงานที่เพิ่มสูงเนี่ยทำให้ต้องมีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อกันซึ่งตรงจุดนี้เองก็กำลังจะ เป็นต้นกำเนิดของทำให้เศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาก็ต้องดูนะครับว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สงครามรัสเซียกับยูเครนเอง จะเบาบางลงไหมหรือว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าจุดนี้เองถือว่าเป็นจุดความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ สำคัญทีเดียวเพราะว่าตัวรัสเซียเองถือเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็สำคัญ เรื่องสุดท้ายที่เราจับตากันอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด เพื่อสกัดตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งสูงนะครับโดยปีแล้วเฟดเองก็ได้มีการปรับดอกเบี้ยขึ้นติดต่อกันถึงประมาณเจ็ดครั้งเลยทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า ไปมากจนสูงสุดถึงที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็รวมๆแล้วก็ปรับขึ้นมา สี่ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องดอกเบี้ยกับทองคำเนี่ยเป็นเรื่องตรงข้ามกันอยู่แล้วนะครับดอกเบี้ยขึ้นทองคำก็ต้องลดลงอย่างมากๆนะครับแต่ว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดมาตั้งแต่เดือนถ้าจำไม่ผิดเป็นเดือนเมษาจนถึงธันวาก็ช่วงท้ายๆปีก็เริ่มเห็นผลนะครับการอัตราตัวดอกเบี้ย ซี พี ไอ เองเอ้ยอัตราตัวเงินเฟ้อของ ซี พี ไอ เองก็ มีการปรับลดลงอย่างชัดเจนแต่ว่าตัวประธานเฟดเจอโรมพาวเวลเองก็ประกาศชัดแล้วว่าเฟดก็ยังจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปโดยมีเป้าหมายที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะดึง อัตราเงินเฟ้อให้กลับลงมา ตามที่เฟดต้องการคือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็เจอโรมพาวเวลบอกว่า แม้ว่าจะชะลอหรือว่าการหยุดขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วแต่ก็จะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปซึ่งก็ต้องมานั่งดูนะครับว่าทองคำจะตอบรับกับปฏิกิริยาของเฟด ในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับปกติแล้วเมื่อเฟดขึ้นดอกเบี้ยสูงทองคำลดลงแรง เมื่อเฟดชะลอตัว ทองคำก็อาจจะต้องมีได้เป็นข่าวดีบ้างหรือว่าถ้าเกิดยิ่งเฟดหยุดหรือว่าเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นข่าวดีของทองคำแน่นอนแต่เฟดชะลอดอกเบี้ย แต่ยังคงดอกเบี้ยอยู่ในอัตราสูงอยู่ก็ต้องมาดูว่าทองคำ จะตอบรับกับปฏิกิริยาอย่างนี้ยังไงแล้วก็ปีหน้าเองก็ยังเป็นปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสามก็ยังเป็นปีที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์ว่าจะเกิด recession ขึ้นทั่วโลกนะครับรวมถึงอเมริกาด้วยก็ต้องมาดูว่าธนาคาร ของแต่ละประเทศจะมีการปรับกลยุทธ์อย่างไรกันบ้างและนี่คือเป็นภาพรวมบางส่วนนะครับที่เราพยายามจับมาแล้วก็มานำเสนอแต่ยังมีอีกหลายเรื่องมีอีกหลายรายละเอียดที่จะต้อง จับตาดูนะครับ ราคาน้ำมันเอ่ย เรื่องของเศรษฐกิจในประเทศต่างๆหรือว่าความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในจุดต่างๆจะมีการปะทุกลับขึ้นมาอีกหรือไม่ตรงนี้ก็ต้อง จับตาอย่างใกล้ชิดแล้วครับและนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงต้นปีนะครับ ส่วนในช่วงสัปดาห์แรกของปีนี้เองก็เข้าสู่เรื่องของตัวเลขการจ้างงานนะครับแม้ว่าจะไม่เข้มข้นเท่าตัวเลขเงินเฟ้อแต่เชื่อว่าก็ยังคง ทำให้ ราคาทองคำอาจจะมีการสวิงแรงรับต้นปีได้ยังไงก็ต้องติดตามใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานภาคเอกชนรวมถึงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับในสัปดาห์นี้มาแล้ว ก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับและนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็ยังจะมีมุมมองของบรรดาผู้บริหารจากค่ายบริษัทค้าทองต่างๆนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในเรื่องของ เอาลุกภาพรวมราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบสาม กันที่ผ่านมาเรามีมาแล้วประมาณสี่คนห้าคนนะครับ จากทั้งทางผู้บริหารของ วาย แอล จี Shining Gold ทางเล่งหง แล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำก็ลองไปเปิดรับฟังกันได้มี มุมมองดีๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทองคำรวมถึงกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำที่แต่ละท่านได้แนะนำกันก็ไปรับชมรับฟังกันได้นะครับ ทางช่องทางของโกลาไม่จะเป็นเพจโกลาเว็บไซต์ โกลา ดอท คอม รวมถึง YouTube Gold Around นะครับ G O L D A R O N D ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ